สวัสดีครับทุกคนเราเจอกันอีกแล้วเนาะผมมิกจาก Scgoodhome นะครับวันนี้มีบ้านเดี่ยวสองชั้นปล่อยขายมาแนะนำให้กับทุกคนกันอีกแล้วบ้านหลังนี้รับรองว่าคุ้มค่ามากนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันเนาะเป็น ศูนย์ เจ็ด บี เอช ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับตัวนี้ก็เป็นบริเวณบ้านเนาะ นี่นะครับ เราสามารถทำพูลวิลล่าได้เลยที่ตรงเนี้ยทำเป็นสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ นี่นะครับผมกว้างมากนะครับ พื้นที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าตารางวานะครับมีเจ็ดห้องนอนห้าห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว สามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คันสี่คันได้เลย คือพื้นที่เยอะเนาะ และขายถูกมากๆนะครับพี่เจ้าของคือใจดีมากเนาะขายเพียง สี่จุดหก ล้านบาท เท่านั้นเองนะครับคือราคาแบบดีมากนะครับค่าโอนก็คนละครึ่งเนาะ นี่นะตัวนี้จะเป็นในส่วนของใช้เป็นห้องนอนก็ได้หรือใช้เป็นห้องเก็บของก็ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้มันมีของอยู่นะครับก็เป็นของของพี่เขาเนาะก็เลยยังไม่ได้เอาออกนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับพิธีกรแบบไม่ค่อยสบายนะครับผม นี่นะครับส่วนห้องนี้ล็อกนะครับเราก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นด้านหลังด้านหลังไม่ติดใครนะครับเป็นที่ดินเปล่าเนาะ คือแบบและตัวหมู่บ้านเองคือดีตรงที่แบบมันเงียบสงบนะครับ ผมเข้าไปถ่ายคลิปวิดีโอมาก็คือแบบเงียบมากผมเข้าไปถึงพวกคือแบบโหแบบเงียบอะและบ้านสวยมากนะครับคือเจ้าของเพิ่งทาสีภายนอกใหม่ทั้งหมดไปนะครับผม ถ้าซื้อไปก็ปรับปรุงอีกนิดหน่อยก็คืออยู่ได้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีก มีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนาะเป็นเรือนหลังเล็ก อ่าเดี๋ยวเราพาวนดูรอบๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผม บ้านคือแบบราคานี้หาไม่ได้แล้วครับผมว่า หาไม่ได้แล้วจริงๆนะครับคือแบบราคาดีดีงามมากนะครับผม เหมาะทั้งสายที่จะซื้อไปลงทุนหรือแบบ อยู่อาศัยเองนะครับครอบครัวขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับโอ้โห ราคา สี่จุดหก ค่าโอนก็คนละครึ่ง นี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในส่วนของเรือนหลังเล็กก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเรือนหลังเล็ก เราเราจะใช้อยู่อาศัยเองก็ได้เนาะหรือว่าเราจะ เขาเรียกว่าใช้เป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ นี่เนาะ ในนี้เราก็แค่แบบปรับปรุงทาสีใหม่ก็คือเรียบร้อยแล้วพื้นก็เป็นพื้นไม้ปาเก้อย่างดีเนาะเราก็แค่แบบขัดเงาให้เรียบร้อยก็คือแบบใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ในตัวหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ แล้วก็แยกโซนแบบ แห้งเปียกออกจากกันอย่างชัดเจนเนาะ แค่แบบเอาคนมาทำความสะอาดทาสีใหม่อะไรเงี้ยก็คือแบบสวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าพาเข้ามาดูในส่วนของเรือนหลังใหญ่เนาะ เรือนหลังใหญ่นี้ ภายในเข้ามาในโซนแรกก็เป็นเหมือนแบบเคาน์เตอร์ เหมือนแบบบาร์พื้นที่สำหรับทำครัวนะครับ เปิดเข้ามาเนาะ ก็อาจจะยังมีฝุ่นมีอะไรอยู่บ้าง เพราะว่าคือด้วยความที่บ้านไม่มีไม่ได้มีคนอยู่เนาะ เราเราปิดละ ปิดทิ้งไว้ มันก็อาจจะแบบไม่ได้มีข้าวของอะไร เนี่ย แล้วก็จะมีห้องตรงนี้ด้วย ห้องตรงนี้เราก็ใช้เป็นเหมือนแบบ ไว้ตู้เย็นอะไรเงี้ย ไว้ตู้เย็นวางไว้พื้นที่ทำครัว เตรียมกับข้าวเตรียมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปทำตรงนั้นเนาะ เนี่ย แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ ก็คือแบบมีที่แบบแยกอีกสองส่วนเนาะ โอ้โห คือแบบกว้างอะ่ะ คือเราสามารถแบบทำครัวได้สองที่เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็ตามสภาพเนาะ เราอาจจะต้องแบบ ทำ ผมว่ามันไม่เยอะอะสำหรับทำกระเบื้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติแบบ ต้องการรีโนเวทจริงๆ หรือไม่ก็แค่แบบหาพนักงานทำความสะอาดเก่งๆมาขัดใหม่เนาะ อย่างพื้นเนี่ยเป็นลายหินอ่อนอย่างดีเลยนะครับ เป็นหินอ่อนที่แบบ อย่างดีอ่ะ คือแบบแพงมากนะครับ คือความจริงถ้าแบบขัดดีๆ แล้วก็ลงแว็กซะก็คือแบบดูใหม่แล้วเนาะ แต่ว่า ก็ไม่ได้มีคนอยู่เนาะ ก็เลยแบบ ก็ปล่อยตามสภาพ แต่ก็ว่าก็ทำความสะอาดตลอดนะครับ เนี่ย สามารถเป็นในส่วนของห้องโถงเนาะ เปิดมาก็จะเห็นหน้าบ้านได้นะครับ นี่เนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโซนเหมือนพื้นที่รับแขกเนี่ย เราใช้เป็นพื้นที่รับแขกได้เลยเนาะ นี่ก็เป็นห้องโถงยาวเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของเนาะ ของที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บในห้องนี้ได้ นี่นะครับ ให้ดูว่ามันแบบ กว้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตีเป็นห้องนอนห้องแรกของบ้านหลังนี้ก็ได้เนาะ เราสามารถใช้นอนห้องนี้ได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชั้นล่างเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดที่ขึ้นไป คือตัวบ้านเองไฟไม่ได้กระพริบนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ เป็นเป็นที่ตัวกล้องของทางเรา เราพยายามปรับแล้ว แต่ว่าก็ได้เท่านี้จริงๆ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเหมือนแบบเป็นเพราะโคมไฟมันเป็นวงกลมอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบรูรับแสงไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย นี่ สวยมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สอง ณ ปัจจุบันก็จะเป็นในส่วนของไว้เป็นห้องพระนะครับ นี่นะครับผม ก็ยังมีข้าวของของเจ้าของอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีคนซื้ออะไรยังไงก็เขาก็จะขนของออกไปให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรองเท้าสักครู่นะครับ ห้องนี้ผมว่าเป็นห้องที่ วิวดีสุดแล้ว เพราะว่ามันมีระเบียงแบบเป็นระเบียงกว้างเนาะ เป็นระเบียงแบบสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ทุกห้องจะมีระเบียงหมดเลยนะครับ เนี่ย คือเป็นระเบียงที่กว้างมาก อ่า ผมถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดู เนี่ย ผมว่าสามารถลงทุนไปทำเป็นพูลวิลล่าได้เลยนะครับ ใครที่เป็นสายรีโนเวทนี่ผมว่าจะถูกใจบ้านหลังนี้มากๆนะครับ นี่นะครับ อืม สวยงามมาก สวยจริงๆ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของห้องนี้เนาะ เดี๋ยวเราขยับไปในส่วนของห้องถัดไปกันต่อนะครับ โอเค นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับห้องนอนห้องที่สองของบ้านหลังนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สามนะครับ นี่เนาะ นี่สำหรับห้องนอนห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแผนกล้องให้ดูก่อน เห็นไหมครับ ห้องทุกห้องจะกว้างมากนะครับ คือแบบ เป็นบ้านแบบบ้านไซส์ใหญ่เนาะ คือถ้า ถ้าปรับปรุงดีๆอ่ะ ราคา เจ็ดแปด ต้องมีนะครับ แบบ เจ็ดแปด ล้านเลยนะครับ ด้วยแค่ราคาที่ก็ สาม ล้านกว่าแล้วครับ ณ ปัจจุบันอ่ะ คือคุณคิดดูว่าสิ่งปลูกสร้างแค่นี้ขายที่ราคาล้านกว่า คือแบบ เจ้าของคือใจดีมากๆนะครับ นี่เนาะ ตรงนี้เราใช้เป็นพื้นที่แต่งตัวได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ภายใน ภายในห้องนอนนะครับ นี่ ก็ตามสภาพเนาะ บ้านก็อายุหลายปีแล้ว ก็อาจจะแบบเสื่อมโทรมไปตามเวลาเนาะ เราก็อาจจะเปลี่ยนแค่สุขภัณฑ์ เอ่อ ถ้าไม่มีงบเปลี่ยนกระเบื้อง เราก็แค่หาพนักงานทำความสะอาดมา แล้วก็ขัดเงาใหม่ มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สี่ ห้องนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ด้วยนะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ นี่นะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวเราแบบ แผนกล้องให้ดูหลายๆมุมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราสักครู่สักครู่ อ่า เดี๋ยวผมเปิดไปดูระเบียงก่อนแล้วกันนะ นี่เป็นหลังบ้านเนาะ นี่เห็นไหม หลังบ้านที่เราบอกคือหลังบ้านไม่ติดใครนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียง ไม่ต้องกังวลเรื่องเพื่อนบ้านเนาะ ทำเลดีด้วยติดถนนใหญ่นะครับ <coughs> เดินทางง่ายเนาะ โลเคชั่นก็อยู่ที่หนองหานแม่โจ้สันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ไม่ถึงมหาลัยแม่โจ้นะครับ ก่อนถึง ห่างจากตัวเมืองแค่ประมาณแบบ สิบสองถึงสิบสาม กิโลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ห้าของบ้านหลังนี้นะครับผม แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ built-in เนาะ เป็นตู้เสื้อผ้า นี่นะครับ อาจจะต้องทำสีใหม่นะครับ ในส่วนของห้องนี้เนาะ เพราะก็จะมีแบบรอยสีที่เกิดจากอายุการใช้งาน สภาพการใช้งานตาม ตามระยะกาลเวลานะครับ ก็จะคงมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีระเบียงอีกเช่นเดียวกันนะครับ หลังนี้ ศูนย์เจ็ด บี เอช ศูนย์สามเจ็ด เจ็ดนอน ห้าน้ำ หนึ่งโถง หนึ่งครัว สองที่จอดรถพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวา ขายเพียง สี่จุดหก ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ค่าโอนก็คนละครึ่ง ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลย หรือทักเข้ามาทางแอด แอท เอส Scgoodhome ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสุภาพใต้คลิปวิดีโอนี้เลย หรือทักเข้ามาทางแอด แอท เอส Scgoodhome ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้ละกัน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบาย